การเดิมพันนั้นผมขอรับไว้ครับ เพราะในฐานะบุตรชายคนโตของตระกูลคอมเวลแล้วคงไม่อาจปฏิเสธข้อเสนอนั้นได้ครับ ไอ้เด็กอวดดี ดูซิว่าจะสามารถทำได้จริงอย่างที่พล่ามออกมาหรือเปล่า ข้ารอดูเลย แต่ว่าแกจะต้องสาบานด้วยชื่อตระกูลของแกซะ ว่าจะไม่ฆ่าฉัน มอนสเตอร์ประเภทสัตว์เวท มีสติปัญญาสูง ความสามารถควบคุมสายฟ้าและลมได้ ในเกมสามารถเทมได้แต่ยากมาก ตอนที่สิบห้า ดูเหมือนจะได้รับค่าวัตถุดิบมาด้วย คงไม่ต้องกังวลเรื่องเงินแล้วสินะ ถ้าสร้างโพชั่นได้แล้วก็สามารถเอาเวลาไปโฟกัสกับการฝึกได้ด้วย ปัญหาก็จะเหลือแค่เกลียดค้านที่เราเก็บเอาไว้ เฮ้อ แต่พอมาคิดดูแล้วแทนที่จะใช้เงินซื้อเอาของที่มีอยู่แล้วไปแลกน่าจะดีกว่าแฮะ ช่วยไม่ได้ คาลอนดีเพลน ขอใช้ประโยชน์จากหมอนั่นหน่อยแล้วกัน คิดไปเองเหรอ เป็นเกียรติจริงๆเลยนะที่ถูกคนดังของอะคาเดมี่อุตส่าห์เข้ามาทัก ไอ้นี่เหรอโพชั่นที่ว่า ครับ พอการพิจารณาขั้นตอนสุดท้ายเพิ่งเสร็จไป เดี๋ยวก็คงมีการประกาศออกมาเองครับ แอบวิจัยลับหลังข้าแท้ๆ ป่านนี้แล้วยังจะมาคิดทำตัวเป็นลูกศิษย์อีกเหรอ น่าตกใจจริงๆ อาจารย์ครับ ผมไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นเลยสักนิดนะ หุบปาก เลิกพูดแล้วก็ตามมาได้แล้ว จงภูมิใจไว้เถอะ เพราะยังไงแกก็ยังเป็นศิษย์ของข้าแหละนะ เป็นผู้ชายใจแคบจริงๆ เหน็บแนมเก่งเสียเหลือเกิน แต่พอมาคิดดูแล้ว ค่อยพูดเรื่องนั้นวันอื่นดีกว่า เพราะถึงพูดด้วยตอนอารมณ์ไม่ดีอยู่ก็คงไม่ได้อะไร เอาเป็นว่าวันนี้ไปเช็คสภาพของยัยแวมไพร์ดูหน่อยละกัน ดูเหมือนว่าจะวิวัฒนาการสำเร็จแล้วสินะ จะไม่ได้พบกันแล้วเหรอเนี่ย น่าเสียดายจริงๆ อุตส่าห์มีกรณีตัวอย่างทั้งที อืม บ้าเอ้ย แอนเดียส ครับ มึงได้เข้าไปยุ่งอะไรกับเครื่องพัฒนาการของยัยแวมไพร์หรือเปล่า โธ่จาน ผมยังรักชีวิตอยู่นะครับ ผมคงไม่โง่ทำแบบนั้นหรอก โธ่ไอ้แก่หงำเหงือกเอ้ย เป็นแค่อมนุษย์แท้ๆ ช่างกล้านัก ตอบสนองได้ดีเลยนี่ คาร์ลอน โธ่เว้ย ไว้ค่อยคุยเรื่องเกียจคร้านวันหลังละกัน
แอนเดรียส
นี่ดักรอเราอยู่เหรอ
พอดีอยากจะถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายของฉันหน่อยนะ ช่วยตอบคำถามมาหน่อยได้ไหม มองฉันสิ แอนเดรียส อ้าว เด็กดีเด็กดี บอกมาซะ ว่าพลังที่ข้าได้รับมา มันคืออะไร
แล้วทำไมฉันต้องบอกด้วยล่ะ ก็รักษาสัญญาแล้วนี่
หึ อ่า รู้ดีเลยล่ะ แต่พอดีเขาอยากรู้มากๆเลยน่ะ เลยอดใจมาหาไม่ได้ ลำพังด้วยพลังของฉันคงไม่สามารถปลดเครื่องพันธนาการของเธอออกได้ ก็เลยต้องหันไปใช้วิธีอื่นนะ วิธีอื่นสินะ แล้ววิธีที่สุดแสนวิเศษนั่นมันคืออะไรล่ะ อะไรกัน ทำไมหมอนี่ถึงมีกลิ่นนั้นด้วย อย่างกับของมหาบาป อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เริ่มจะเข้าใจสถานการณ์แล้วล่ะ น่าสนใจดีนี่
พูดเรื่องอะไรนะอ๋อ
ถึงจะมีคำถามอีกเยอะเลยก็เถอะ แต่ถ้าทำตรงนี้ก็คงมีคนเห็นดังนั้นข้าจะอดทนไว้ เพราะยังไงอีกไม่นานเราก็คงได้พบกันอีก ขอข้าใช้พลังที่ได้รับมานี่หน่อยละกัน เพราะเพิ่งได้รับพลังมาหยกๆ ข้าก็เลยยังไม่ทันได้ใช้จนสะใจเลย จงยินดีไว้ซะเถอะ
พละกำลังนี่มันอะไรกัน
ไม่ต้องกังวลไป ฉันจะไม่ทำให้เจ็บหรอก เพราะแกอาจจะเป็นคู่ในโชคชะตาของข้าก็ได้ยังไงล่ะ
ไอเทมดรอปในเกมนั้นจะมีเพียงไอเทมที่สำคัญเท่านั้นที่จะหลงเหลือไว้จากที่เป้าหมายตาย เรียกง่ายๆว่าดรอปนั่นแหละ แต่ในโลกนี้ซึ่งเป็นความเป็นจริง จะต้องทำการแยกส่วนวัตถุดิบเอง ทำให้การสร้างและผสมนั้นยากขึ้นอย่างมาก หอพักโมหันธ์
ท่านฟิลิปตอนถือดาบข้างเดียวนี่มันช่าง เนเน่ พอเรื่องอัศวินก่อนเถอะ ยูริก ถ้าตั้งใจพองมากพอ เธอก็อาจจะสามารถเป็นติ่งอัศวินก็ได้นะ จะว่าไป รู้หรือยัง ดูเหมือนว่า potion ของลูเซียเอเวอรัสจะได้รับการยอมรับจากหอคอยเวทมนต์แล้วนะ ว้าว ทั้งๆที่ยังอายุแค่นั้นเองเนี่ยนะ ถึงจะเคยได้ยินว่าเป็นคนขี้เกียจก็เถอะ แต่ความสามารถนั่นเป็นของจริงสินะ หลับตลอดยังกับจำศีลเลย สุดยอดไปเลยนะ ตอนฉันอยู่ปีหนึ่งฉันมัวทำอะไรกันอยู่กันแน่ แต่สิ่งที่น่าตกใจจริงๆคือนี่ต่างหาก แทนแทนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไหม แอนเดรียส โคมเวล ตอนที่ได้ยินว่านายคนไร้ความสามารถนั่นเป็นผู้ร่วมวิจัย ก็นึกว่าเป็นเรื่องโกหกซะอีก ตั้งแต่ที่ตระกูลล่มไปเราก็ห่างเหินกันด้วยสภาพแวดล้อมและความสามารถ นี่หมอนั่นทำอะไรสำเร็จขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง งั้นเหรอ ขยะอย่างหมอนั่นเปลี่ยนไปแล้วจริงๆเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย เจ้าชายแห่งหนอนแมลงแอนเดรียสจะทำแบบนั้นได้ ต้องไปเช็คให้แน่ใจด้วยตาคู่นี้แล้ว รุ่นพี่คะ ทำไมใส่ชุดหนาแบบนั้นล่ะคะ
พอดีเป็นหวัดนิดหน่อยน่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ควรจะไปพักผ่อนนะคะ เข้ามาเรียนทำไม
ถ้าฉันอยากจะเรียนจบ ฉันต้องเข้าคลาสให้ครบที่กำหนด เมื่อคืน ฉันจะให้ใครเห็นรอยกัดเมื่อคืนนี้ไม่ได้หรอก เธอพูดถึงบางอย่างเกี่ยวกับคู่ชะตาลิขิตกับกลิ่นแปลกๆ เธอหมายความว่ายังไงกันแน่นะ มากัดคอกันเสร็จแล้วก็จากไปแบบไม่มีคำบอกลา พอใส่เสื้อหนาๆแบบนี้แล้วรู้สึกร้อนขึ้นมาเลยแฮะ อ้าวอ้าวอ้าวมากันครบแล้วใช่ไหม ครับค่ะ ถ้างั้นเราก็มาเริ่มเรียนกันเลย แอนเดรียส คอมเวล ไม่สบายหรือเปล่า ทำไมถึงใส่เสื้อหนาขนาดนั้นล่ะ ผม ผมหนาวนิดหน่อยครับ คงจะเพลียจากการวิจัยโพชั่นมาสินะ ฉันเช็คชื่อให้เธอแล้ว ก็ไปพักซะ ขอบคุณมากครับ แต่ฉันเองก็รู้สึกน้อยใจนิดหน่อยนะ ที่เธอไม่มาปรึกษาฉันที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพฤกษศาสตร์และสมุนไพร แต่กลับไม่คิดจะเอ่ยชื่อถามถึงกันเลย พูดบ้าอะไรฮะ แกไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่าง แต่อยากจะได้หน้าเนี่ยนะ ผมเองก็รู้สึกขอบคุณสำหรับคำแนะนำของศาสตราจารย์มากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องสารสกัดฮอนซีกับเปลือกรากมาทาลาทา
นี่หรือว่า กำลังหาเรื่องกันอยู่งั้นเหรอ
พอผมลองเอาไปทำซุปดูอย่างที่ครูบอกก็ได้โพชั่นเฉยเลยล่ะครับ นี่เธอ พูดเกินไปแล้วนะ ถ้างั้นก็ขอตัวนะครับ พอดีผมเป็นหวัดนิดหน่อย แอนเดรียส คอมเวล ไอตัวประกอบเอ้ย หัวเราะเยาะกันตั้งขนาดนั้น คิดจะมาทำดีเอาปานนี้น่ะเหรอ เฮ้อ ไอพวกชอบรังแกคนที่ตอบโต้ไม่ได้ เรื่องหน่วยกิตเดี๋ยวพอถึงยามคับขันแล้วค่อยลงวิชาอื่นเอาก็ได้ละมั้ง นี่แกคิดจะเมินฉันเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อาจารย์คะ
ลูเซีย เอเวอร์ลาร์ดสั่ง มีอะไร
หนูขออธิบายแทนในฐานะผู้ร่วมวิจัยได้ไหมคะ
ทำอะไรของเธอเนี่ย <coughs> เชิญได้เลย
เราได้รับความรู้เรื่องการสร้างโพชั่นขั้นพื้นฐานมาจากคาบเรียนของอาจารย์แล้วค่ะ แล้วเราก็นำความรู้และพื้นฐานมาใช้ หรือก็คือหนูคิดว่าการวิจัยโดยที่ไม่ได้ยืมมือใครมาช่วยนั้นสำหรับแบบนี้แล้วมันมีความหมายอันใหญ่หลวงค่ะ เพราะนี่ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราในฐานะจอมเวทด้วยใช่ไหมล่ะคะ
นั่นนั่นสินะ เจ้าโบเวนดูเหมือนจะสู้ลูเซียไม่ได้เลยแฮะ
หวังว่าคาบเรียนต่อๆไปของอาจารย์ก็จะให้คำแนะนำอีกนะคะ แต่อาจารย์คงจะยุ่งอยู่กับการวิจัยของตัวเองอยู่สินะคะ
ไม่ไม่หรอกไม่หรอก คำถามเมื่อไหร่ก็มาหาได้เลย อ้อ ส่วนเธอกลับไปรักษาตัวได้แล้วนะ ลูเซีย ถึงตอนแรกที่ร่วมมือกับเธอนึกว่าจะตายแล้วก็เถอะ เป็นที่คาดการณ์ไม่ได้เลยแฮะ ขอบคุณนะ
รายงานการสำรวจบุคคลที่น่าจับตามองค่ะ เริ่มจากนักเรียนปัจจุบันของโรแลนด์อะคาเดมี่ค่ะ
ดยุคชินแคลร์โคลด เจ้าเมืองและออร่ามาสเตอร์ โพชั่นที่ลูกสาวของประธานสมาคมการค้าเอเวอราร์ดสร้างกำลังจะถูกจำหน่ายเร็วๆนี้แล้วสินะ
ค่ะ ดูเหมือนจะตั้งชื่อว่า เอเวอราร์ดโพชั่น และจะวางจำหน่ายที่สมาคมเพียงที่เดียวค่ะ
อืม มีตัวอย่างไหม
ค่ะ นี่ค่ะ
อยู่เพียงแค่ปีหนึ่งก็สามารถสร้างของระดับนี้ได้แล้ว ตอนจบการศึกษาไปคงจะมีคนอยากได้เต็มตัวไปหมดแน่เลย
ก่อนจะถึงเวลานั้นทางเราจะเข้าไปสร้างสัมพันธ์เองค่ะ
อ่า แล้วก็ไปตรวจสอบมาด้วยนะว่ามีใครบ้างที่เธอเล็งเอาไว้
เป็นอย่างไรบ้างคะ
<laughs> นี่มันน่าทึ่งจริงๆ คุณภาพดีกว่าโพชั่นในปัจจุบัน แถมยังไม่มีผลข้างเคียงอีก ถ้าวางจำหน่ายเมื่อไหร่คงสร้างผลกระทบมหาศาลแน่
แล้วก็มีเรื่องที่ควรสังเกตอยู่อีกอย่างค่ะ ในรายงานนั้นมีเขียนไว้ถึงผู้ร่วมวิจัยและผู้ผลิตอยู่ค่ะ
ลูกชายของเคลน ครอมเวลล์สินะ หมอนี่มีพรสวรรค์ในการสร้างโพชั่นด้วยเหรอ
ไม่เลยค่ะ และยังมีข่าวลือกันอีกว่าเขากำลังเกาะกินผลประโยชน์จากเอเวอราร์ดคนลูกอยู่ด้วยค่ะ
แล้วมีเหตุผลอะไรที่จะต้องให้ทำแบบนั้นด้วยล่ะ
ค่ะ เพราะทั้งสองตระกูลก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์พิเศษใดๆต่อกันด้วยค่ะ
ถ้างั้นเธอก็ไปตรวจสอบมาซะสิ และถ้าพรสวรรค์ของหมอนั่นตื่นขึ้นมาในเวลาแบบนี้จริงๆ ก็ใส่ชื่อลงไปในลิสต์ด้วยเลยละกัน
รับทราบค่ะ
สถานการณ์ทางการเงินในช่วงปีนี้เป็นยังไงบ้าง เป็นไปตามแผน ตอนนี้ตระกูลครอมเวลล์ได้ล่มสลายไปแล้วครับฝ่าบาท <laughs> แอนเดรีย ครอมเวลล์ ไหนดูหน่อยสิ ว่าแกจะมีอะไรต่างจากพ่อของแกบ้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งหมื่น ถ้าไม่มีเจ้านี่แล้วก็เราคงจะน็อกไปนานแล้ว ด้วยผลของโพชั่นรักษาทำให้กล้ามเนื้อพร้อมใช้งานอีกครั้ง ส่วนโพชั่นฟื้นฟูก็ทำให้มีเรี่ยวมีแรง บวกกับโพชั่นเสริมพลังร่างกายทำให้สามารถฝึกฝนกล้ามเนื้อได้อย่างไร้ขีดจำกัด ถึงจะเสี่ยงก็เถอะ แต่คิดถูกแล้วล่ะที่วิวัฒนาการให้มัน แต่ก็ไม่ได้อันตรายที่จะเสี่ยงอะไรมากขนาดนั้น ก็เลยวิวัฒนาการไปเลย แอนเดรียส คอมเวล โอกาสความสำเร็จในการวิวัฒนาการสกิลเสริมผลลัพธ์ของโพชั่นที่สร้างได้ ต้องการวิวัฒนาการหรือไม่ แอนเดรียส คอมเวล วิวัฒนาการสกิลเสริมผลลัพธ์ของโพชั่นที่สร้างได้สำเร็จ สกิลเสริมผลลัพธ์ของโพชั่นที่สร้างได้ระดับต่ำ ได้วิวัฒนาการเป็นเสริมผลลัพธ์ของโพชั่นที่สร้างได้ระดับกลาง แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นกลับทำให้ตัวเองรู้สึกโง่ที่มัวแต่กังวลเลยล่ะ โพชั่นรักษาระดับต่ำ ประเภทของโพชั่นที่สร้างได้ก็เพิ่มเป็นหลายชนิด อัตราความสำเร็จและความเร็วในการสร้างก็เพิ่มขึ้นด้วย เท่านี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้ว ขอแค่เราพยายามก็ยังคงจะทำได้สำเร็จอย่างแน่นอน ถ้ามีศพที่สามารถใช้การได้หรือไอเทมดีๆแล้วก็น่าจะหายห่วงเลยเรื่องการรบ แต่คารอนก็ดันไม่อยู่ตลอดเลยนี่ ไม่ได้ขายเกียรติค้านให้หมอนั่นสักทีเฮ้อ เนื่องจากมีธุระด่วนจึงจำเป็นต้องออกไปข้างนอกคารอนดีเพลน เพราะอารมณ์ไม่ดีก็เลยออกไปโดยไม่บอกอะไรลูกศิษย์สักคำเลยเนี่ยนะ เป็นเด็กยังไงเนี่ย เฮ้อ เราก็ไม่มีคนรู้จักด้านนอก นอกจากหมอนั่นเลยซะด้วยสิ พรุ่งนี้คาบเรียนวิชาสมุนไพรตั้งแต่เช้าเลยนี่รีบนอนดีกว่า เนื่องด้วยเหตุผลดังกล่าว คาบเรียนของวันนี้จึงอยู่กลางแจ้งตามที่โน้ตไว้ในแท็บเล็ตโบแวน แม่งเอ้ย เพราะว่ามันรู้อยู่แล้วว่าเราไม่มีแท็บเล็ตเลยคิดจะแกล้งกันงั้นเหรอ จรรยาบรรณในฐานะอาจารย์ไม่มีเลย สวนของโลกแลนด์อะคาเดมี่ มาสายนะแอนเดรียสคอมเวล ดูเหมือนจะยุ่งอยู่กับการวิจัยของตัวเองมากเลยล่ะสิ หรือว่าไม่ได้ไปที่ประกาศไว้งั้นเหรอ
เอาเป็นว่ามานี่ก่อนค่ะ เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เอง เลิกงกแล้วซื้อแท็บเล็ตเถอะค่ะ เงินก็มีไม่ใช่เหรอคะ ทำไมฉันต้องเป็นคนเอาให้ดูทุกทีด้วยเนี่ย
ให้วิเคราะห์โพชั่นเสริมวิสัยทัศน์ที่หมอนี่พัฒนาขึ้นมา อยู่ๆก็ให้สอบแบบนี้เลยเหรอ ถ้าไม่ได้อวดก็คงจะไม่ยอมเลยสินะ ถ้าด้วยความสามารถของเธอแล้วคงจะใช้เวลาวิเคราะห์ทั้งวัตถุดิบและอัตราส่วนในการผสมโพชั่นของครูได้ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะ ตื้อไม่เลิกจริงๆ น่าอายจริงๆเลยนะที่ต้องทำเอานักเรียนคนเก่งๆอย่างเธอดู คราวนี้แหละฉันจะกระชากหน้ากากของแกออกมาเอง ครูครับ คำพูดกับความในใจมันสลับกันอยู่นะครับ ดาวดวงใหม่แห่งวงการโพชั่น แกก็คงแค่หวังผลประโยชน์จากแม่หนูเอเวอร์ลาสใช่ไหมล่ะ แกมันก็แค่เศษเดนมนุษย์เท่านั้นแหละ สี่ชั่วโมงต่อมา ผลการวิเคราะห์ส่วนประกอบของโพชั่นเสริมวิสัยทัศน์ อันดับหนึ่ง ลูเซีย เอเวอร์ลาส หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสองนาที สิบหกวินาที อัตราความสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สอง แอนเดรียส คอมเวล สองชั่วโมง สี่นาที สามสิบสามวินาที อัตราความสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สาม ทารอน บัคแมน สามชั่วโมง ยี่สิบสามนาที หนึ่งวินาที อัตราความสำเร็จ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ไม่มีร่องรอยการโกงแม้แต่น้อยเลยค่ะ แอนเดียสหมอนั่นมีพรสวรรค์ในการสร้างโพชั่นจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เราแพ้ไอ้เจ้าแอนเดียสหรอวะเนี่ย
เท่จังเลยค่ะ รุ่นพี่หัวสาหร่าย
ไม่ใช่หัวสลายเว้ย แอนเดียสต่างหาก อาจารย์โบเวนครับ ทำไมล่ะ ทำไมถึงทำกับผมแบบนี้ล่ะครับ เออคือ ทำไมถึงเอาโพชั่นที่ผมพัฒนาไปประกาศว่าเป็นของตัวเองล่ะครับ ว่ายังไงนะ